ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับการเล่นเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ก่อนหน้านี้อ่าผมก็ทำคลิปหลายตัวนะครับ แล้วก็มี stream ด้วยนะฮะ แต่ว่า stream มีปัญหานะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่เข้าไปดู stream แล้วหลุดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้าเมื่อกี้ผมถ้าคลิปนี้ไม่หลุดนะฮะ ก็ก่อนหน้านี้มันหลุดไปรอบหนึ่งผมอัดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ได้สักพักก็หลุดอีกนะครับ ผมอัดหน้าจอแบบว่าตอนแรกผมใช้ ความ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ แล้วก็ ใช้โปรแกรมบันทึกหน้าจอที่มีกับมือถือนะครับ ภาพพันภาพความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ตอนนี้ผมอัดใหม่เนี่ย ผมก็เลยใช้สเปคลดลงมาเป็น อ่า Wi-Fi เหมือนเดิมครับ แล้วก็ความชัดแค่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิป อ่า เป็นสองช่วงครับ ช่วงที่อธิบายอย่างนี้ก่อนเข้าเกมนะครับ พอผม จะเข้าเกมเนี่ย ผมจะกดบันทึกก่อนนะครับ แล้วพอเข้าเกมการแข่งขันเริ่มมีการเตะฟุตบอลเนี่ย ผมก็จะเริ่มอัดใหม่อีกรอบนะครับ อาจจะได้คลิปไม่ประติดประต่อกันบ้างนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เพราะผมจะเอาคลิปแต่ละช่วงเนี่ยมารวมกันให้เป็นเนื้อหาเดียวนะครับ แล้วจะอธิบายต่อนะครับ โอเค เราไปกันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อเป็นการเสียเวลา ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนสนใจตัวเกมหรือว่า มีคอมเมนต์อะไรสอบถามก็สอบถามได้เลยนะครับ ผมชอบอ่านนะฮะ แล้วก็ ถ้าอันไหนที่ผมทำคลิปไว้แล้วตรงกับปัญหาที่เพื่อนๆแจ้งมาในคอมเมนต์ผมก็จะแชร์ไปให้ดูนะครับ แต่ถ้าอันไหน ยังไม่ได้ทำหรือว่าเพื่อนๆถามมาแล้วดูแล้วแต่ยังไม่เคลียร์ผมก็ จะทำคลิปสอนให้ใหม่อีกทีนะครับ การเล่นเกมเบื้องต้นเนาะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับที่ผมทำไปนะ เดี๋ยวผมก็จะเจาะลึก ลงมาให้ดูอีกทีนะครับ โอเค นี่เจอกับ วีคอม นะฮะ เดี๋ยวผมขอบันทึกก่อนนะครับ เราจะอัดต่อตอนแข่งนะครับ ก็อันนี้จะเข้ามาในโหมดหน้าตาการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวผมจะขออัด บันทึกไปด้วยนะครับ เพื่อให้ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็ กดการแข่งขันให้ดูนะครับ จะไม่ได้พูดระหว่างการแข่งขันนะครับ ให้ดูภาพนะครับผม ก็ต้องบอกกันว่าโหมดการแข่งขันเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ ว่าเราจะดู ภาพแบบนี้หรือว่าจะดูภาพแบบว่าเป็น สอง ดี นะครับ สอง ดี สาม ดี แล้วก็จะดูเฉพาะ ช่วง ไฮไลท์สำคัญ หรือว่าดูเกมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลือกมุมมองกล้องได้ด้วยนะครับ ตรงที่เป็นรูป ฟันเฟืองครับผม เข้าไปตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็จริงๆเวลายิงประตูเข้าก็จะมี replay ให้ดูนะครับ แต่ว่านี่ผมปิด replay ไปนะ ก็เลยไม่ได้มีภาพช้าในการทำประตูนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับ นี่คือเลฮันเดอร์ปาโต้ครับกองหน้าบราซิลครับ ก็ตรงรายชื่อเมื่อกี้ก็จะมีบอกนะครับว่าความฟิตเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับว่าเรตติ้งสำหรับเกมนี้ฟอร์มแต่ละคนเป็นยังไงนะครับ ถ้า คนไหนมีชื่อแล้วมีตัวสีเหลืองแสดงคนนั้นโดนใบเหลืองนะครับ ช่วงพักครึ่งก็สามารถปรับแท็กติกเปลี่ยนตัวได้นะครับ แล้วก็ช่วงระหว่างการแข่งขันก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ อ่ะมีกองกลางไม่ฟิตคนหนึ่งนะครับ ผู้ตัดสินแดงดาลงไปครับ